ไปครับเฮียไปพร้อมกันครับเฮียไปพร้อมกันครับไป let's go let's go Mr. let's go let's go
แต่มาพร้อมกันเป็นเพื่อน
วันนี้ผมมาขายยากับพี่เมสซี่นะครับผมอ้าวไม่ใช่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 
เออไม่ใช่ครับ
เขาชื่ออะไรครับ
อ่า
ไซนดิเคต
ยามินยาเมา
สวัสดีครับพี่ลามินยาเมา
พี่ปั๊บซื้อเหรียญออนไลน์ไหมขายดีกว่าผมดูทรงแล้วผมไปขายเองจะไม่รู้อ่ะ
คือเฮียปาร์ตี้เสร็จแล้วไงครับ
รออะไรปาร์ตี้คนแคส
เย้ โคตรตึงอ่ะเฮียโคตรตึงอ่ะ เฮียอย่าหาเจอก่อนผมนะถั่วเฮียต้องหาเจอที่หลังผมโอเคปะ
เจอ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 
เฮ้ยเฮียใจเย็นดีอย่าเพิ่งได้กดเลย
เจอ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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งเจอ มาแล้วนะมาแล้วนะเฮียเฮียเพิ่งเจอเฮีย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 อย่าเจออย่าเจออย่าเจอ
ไม่สน ไม่สนเจอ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 อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่เจอไม่เจออุ้ยผมได้เฮียเจอกัน
รู้ว่ายิงเงินแดงตั้ง 339อ่ะ
ไอ้เฮียมันเลือก ไอ้เฮียออดี้มีสองคันมันเลือกไล่กู
รออะไร มันอยากแก้กับพี่หรือเปล่าพี่หลุดหลายรอบแล้วมันอยากแก้หรือเปล่า
รออะไรอะน้องมันอยากแก้
เออเออเออ ผมว่าเดี๋ยวนี้ตำรวจมันออกเวรไวไปปะ เที่ยงคืนตีหนึ่งมันก็ออกกันหมดแล้วอ่ะ อย่างนี้ต้องร้องเรียนหน่อยแหละต้องร้องเรียนหน่อยแหละ
เหรียญออนไลน์เขาขายกันเท่าไหร่นะตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอต่ำสุดน่าจะ2,000นะแต่หายาก
โทรหาซากุระดิซากุระขายเหรียญอะ
ไม่อยากคุยด้วยอ่ะ
ผมขายเหรียญละ50,000
เฮียผมติดปิ้งไก่แล้วอะ
เงียบเลย
ช่วยด้วยติดปิ้งไก่
เมื่อกี้จาขอบเหรอวิ่งไปเอายาเมื่อกี้
ไม่ครับจาหนีอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ใครวะออดี้ดำเอ้ยออดี้ดำเมื่อกี้ จะเป็นคันที่ชนไอ้เฟย์แน่นอนเลยออดี้ดำเมื่อกี้
เนี่ย คือเขาตั้งใจมาแก้ผมเลยนะไอ้เหี้ย <laughs> เราต้องเล่นให้ใจเย็นกว่านี้นะอันนี้
มาอุ้มหน่อยครับ
พี่จาขอบโดนจับ
โดนดิน้องรออะไรอ่ะ
ขอให้คนตัวครับเดี๋ยวรบกวนคลิปกันได้นะครับ
ครับ
เนี่ย
ทำไมทำแบบนั้น
ประกันด้วยครับประกันด้วย
ครับผม
10 เหรียญแล้วนะ10 เหรียญแล้วนะ ถ้าเราทอยได้4เราจะไม่โดนตำรวจจับ
มันไม่หายมันไม่หายของเขามันยังขึ้นที่ขายยาอยู่
เฮ้ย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 
เขาทายได้สี่เหรอ เขาทอยได้สี่เหรอผมไม่เห็นว่ะ ได้เข็มขัดด้วยครับ
ได้แล้วครับ เขามาสองคนปะ
มาคนเดียว
หรอ
ใช่
เฮ้ย โคตรตึงโคตรตึง ตึงเหมือนหนังยางเลยครับพี่
เขาน่าจะไม่รู้แล้วไหมอันนี้
แอบจอดดิ เฮ้ยได้ยินเสียง
อ้าว
<laughs>
ไปกัน
เฮ้ยขายได้ต้อง350
สุดยอดเธอซ่อมรถให้เขาได้ไหมขอบคุณครับ นี่เขาไล่ Jacob อยู่นะ หัวเขียว
เฮ้ยทำไมเองทำอย่างนั้นอ่ะ
ใช่เหรอเขาชนเหรอ
ใช่
ผมไม่ได้ตั้งใจชน
ที่ตำรวจบอกว่ากูแค้น
ว้าย อุ้ยรอบนี้มาสองคน
นั่นก็เขาบอกแล้วว่ามาสองคน
รอบนี้มาสองคนนะป๊าป๊า
อะไรนะเจ้าครับ
ตายปะเนี่ย
รอบนี้มาสองคนนะนั่งมาสองคน
เฮ้ยแล้วเขาขายได้ตั้ง350อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหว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 
โอเค ฮึบฮึบฮึบ เอ็มเอ็ม
โอเคกำลังเข้าไปเก็บ เดี๋ยวไปโฟต่อ
เฮ้ยหลุด ไปเลย ซ่อมแล้วล้อที่โดนยิงมันจะหายไหม
หาย
โคตรเก่งโคตรเก่ง
ทำไมมันแปลกจัง
ฮะ
ถ้าเกิดไม่มีเธออยู่ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะไม่เป็นแบบนั้น
อ้าว
ไม่รู้ดิ มันลนอะ
<laughs> ไม่หรอกไม่หรอก
เข้าใจไหม แต่ไม่มีเธออยู่ด้วยมัน มันจะไม่เป็นแบบนั้นอะ
มันไม่มีกำลังใจในการขับหนีใช่
<laughs> ไม่รู้อ่ะมันพูดไม่ถูกอ่ะ แต่เขาพูดจริงนะถ้าเกิดเมื่อกี้เขาขับหนีคนเดียวอ่ะคือเขาโดนไปละ
<laughs>
จริงจริงอันนี้จริงอันนี้จริง แต่พอมันมีเธออ่ะ <laughs> มัน
โอเคครับรับได้
แล้วเธอบอกว่าเขาอุตส่าห์ขายได้มาตั้ง300เขาแบบ
<laughs>
ได้เอว
อ๋อ
<laughs> ไม่แต่คือมัน
เพราะคำพูดนี้สินะ
ไม่ใช่ แต่คือถ้าเกิดมันไม่มีเธอจริงๆอ่ะมัน
โอเค
จะไม่ใช่แบบเนี้ย
โอเคครับ ดีแล้วเก่งมาก
อืม ขอบคุณครับ ฝันดีนะ ฝันดีนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ฝันดีครับทุกคนฝันดีครับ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 ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับ
ใช่เหรอ
แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้
ใช่เหรออันนี้ <laughs> อันนี้เธอพูดแบบนี้เหรอ
ใช่ <laughs>
หรือว่าเธอไปพูดตามใครหรือเปล่าอันนี้
ไม่ บ๊ายบายครับฝันดีครับ
<laughs> ครับฝันดีครับฝันดี แต่ต้องบอกว่าวาจาอันใดที่ผมพูดผิดไปก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผม
มาจากอันใดที่ผมพูดผิดไปก็ขอโทษครับที่เป็น
ทำไปเพื่อความสนุกสนานแต่เพียงเท่านั้น
ความรู้สึกเท่านั้นครับ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะว่าร้ายหรือทำให้ใครรู้สึกไม่ดีนะครับผม
ไม่ได้ตั้งใจที่จะว่าทำให้ใครรู้สึกไม่ดีครับผม
ขอให้ทุกคนมีคืนที่ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับไว้เจอกัน stream ถัดไป
ขอให้ทุกคนเป็นคนที่สดนะ แล้วเจอกัน stream ต่อไป
ขอให้เป็นคืนที่ดีและขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีนะครับผม
ขอให้ ขอให้ทุกๆวันเป็นคืนที่ดีนะครับ
เป็นวันที่ดี
<laughs> เป็นวันที่ดีครับ
<laughs> ครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาหากันวันนี้
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาหากันวันนี้
โอเค
โอเค
ไปเจอกันนะครับ
ไว้เจอกันนะครับ
See you
See you
ทุก
tomorrow บ๊ายบาย
บบุยอ้าวแล้วเขาล่ะ
พี่แกหนูมีอะไรจะให้ดู
แล้วเขาล่ะแล้วเขาล่ะแล้วเขาล่ะ
พี่แกหนูมีอะไรจะให้ดู อ้าวฝันดีครับฝันดี
กอดเขาก่อน
ครับ
ผมต้องการกอด ว้า
ดูครับทุกคนดู
ว้า ดูครับดูดูดู
ดูดูดู
ดูครับ
อ้อม
ฮึบ